แม่เล่ามาเลยสิบเอ็ดโมงแล้วอีพวกที่อยู่ในคอมเมนต์เนี่ยถามนี่ก็ไม่อาบยังไม่อาบน้ำเลยนั่งอยู่บนโซฟาคอยอยู่เนี่ยแกก็ลงแกบอกพูดไม่ได้แกเล่าไม่ได้สุดท้ายแกก็เล่าว่า เหมือนคิดทบทวนว่ากูจะเล่าดีไหมเรื่องนี้เปิดไม่ได้มันคือเรื่องในครอบครัวเราคือแม่ก็นั่งน้ำตาไหลอยู่ในในฉันไม่ได้กินข้าวแต่ฉันนั่งนั่งเพ่งอยู่ เมื่อไหร่แม่จะพูดแต่แม่ก็นั่งร้องอยู่ใช่ไหมร้องร้องร้อง แล้วจะมีคู่สนทนาถามตอบอยู่หนึ่งคนคอยอ่านคอมเมนต์และคือคอมเมนต์ก็คือแกก็มาอ่านคอมเมนต์และแกก็ยิ่งร้องเพราะเหมือนคอมเมนต์ก็เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันหมดก็คือชมแกแต่ที่แกร้องไม่รู้แกร้องเจ็บปวดใจหรือแกร้องเพราะคนด่าในคอมเมนต์เธอเข้าใจไหม ทุกคนด่าแม่ทุกคนด่าแม่เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วแม่ก็เปิดแกก็แหลงกลางอีกเพราะว่าบางคนเรียกร้องให้แกแหลงกลาง แม่ไม่ถนัดเลยแม่ไม่ถนัดเลยที่แม่แม่แหลงแหลงกลางแม่ แม่ทนมาสามปีแล้วแม่ทนมาสามปีทุกคนไม่รู้ทุกคนไม่ได้เป็นแม่แม่ไม่ได้เข้าบ่อนแม่ไม่ได้เล่นพนันแม่แค่เล่นหวยคือเล่นหวยอย่างเดียวคือพนันไม่มีหวยยังไม่ใช่การพนันคือเล่นแต่หวยแม่เล่นหวยอย่างเดียวในในในนั้นนะที่ฉันดูนะ คือแม่น่ะ ก็อยากมีบ้านอยากมีรถใครๆทุกคนก็อยากมีบ้านอยากมีรถทั้งนั้นถูกไหมล่ะแม่ก็ซื้อรถชื่อแม่หมดเลยแกบอกชื่อรถอ่ะแกซื้อรถชื่อแกหมดเลยรถแกซื้อเองหมดทุกคันก็ถามมินิละแม่มินิอ่ะนะแกบอกแกเป็นคนซื้อให้ลิลลี่เป็นของขวัญวันเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งแกดาวให้เองก็ถามเงินเอามาจากไหนเงินแม่ก็ไปยืมมาแม่ก็ไปยืมเงินมาแม่แม่มีความฝันอยากมีร้านผ้าแม่ก็ไปยืมเพื่อนมาทำร้านผ้าแกว่าแบบนั้นใช่ไหม คือฟังมาประมาณสักยี่สิบนาทีก็ยังไม่มีอะไรฟังไม่ออกว่าอันไหนที่เจนนี่ซื้อให้นะก็ยังมีแต่ว่าแกซื้อเองเพียงด้วยเงินแกไปยืมมาหมุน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 แกยืนยันว่าแม่ไม่เคยเข้าบ่อนไปเอามาจากไหนแม่คือโดนข้อหานี้มาสามปีแล้วที่แม่เล่าคือในลักษณะนี้ตอนนั้นคนดูแสนหก สุดท้ายแม่ผิดเอง แม่ผิดเองแม่ทำเองแม่ทำมันเองทั้งหมดแกเล่าไปเล่าไปแกก็ยังไม่แกยังไม่ได้ว่าลูกอะไรนะที่แม่เข้าบ้านหลังนู้นไม่ได้เพราะแม่ผิดเองฉันว่าเอาทีนี้ฉันไม่รู้เลยใช่ไหม ฉันคิดในใจนะเอาจริงๆนะแกก็ คือเขาข่มขู่กันมาตั้งแต่เมื่อวานคือบรรยากาศแบบนี้คือข่มขู่กันมาในในไลน์อะว่าถ้าแม่เปิดอะก็คือคนก็ด่าแม่หนักกว่าเดิมอันนี้คือคำพูดของเจนนี่ถูกไหมถ้าแม่ไลฟ์ไม่เอาเลยค่ะอะไรแบบนี้เจนนี่บอกนะไลฟ์เลยแต่เจนนี่คิดตั้งไว้แล้วแม่อาจจะแฉเรื่องที่ถูกยิวด่าอันนี้ในความในความคิดของเจนนี่แม่เล่าไม่ถูกแม่เล่าแม่คือเนี่ยไม่ต้องโดนแน่ต้องโดนแน่เราเล่าไปก็แบบนั้นแหละตอนนั้นคนดูแสนหกแล้ว ดิฉันนั่งคอยกับแม่มีอะไรอีกไหมแม่เล่ามาเร็วเล่ามาเล่ามาเร็วแกก็โทษแต่ตัวแกเองนะไม่พูดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยากแฉแต่ไม่กล้าแฉพอคนดูแสนหกปุ๊บ คิดดูซ้ายขวาคิดดูคิดดูซ้ายขวากดลงไลค์ดีกว่าเทพวกเธอหมดเลยหนึ่งแสนหกหมื่นคนนั่งฮะแม่ฉันคอยมาตั้งแต่สิบโมงสามสิบจนถึงประมาณสักสิบโมงครึ่งแม่ก็ลงไลค์แล้วก็เทบึ้มรถขนคนที่บรรทุกคนที่อยากรู้เรื่องเพื่อนก็คว่ำแหกโค้งลงข้างทางคนที่บรรดาที่บรรทุกกันมาหนึ่งขบวนไม่ใช่หนึ่งขบวนเลยประมาณเยอะมากที่แบบคนที่อยากรู้เรื่องเพื่อนก็ถูกเทบึ้มคว่ำลงข้างทางนอนกองอยู่ไม่รู้จะไปไหนกันต่อแล้วก็ทิ้งไว้ความงงงอะไรแม่ตัวลงไม่ได้เปิดเรื่องอะไรเลยเธอเข้าใจไหม